อ่ะคลิปที่สองครับสำหรับเที่ยวที่สองของน้องบัวน้อย เอาปลามาลงให้บ่อบ้านหน้าตาด อำเภอผาขาวครับเพิ่นที่เปิดวันที่19นี่ครับ เป็นคลิปที่สองสำหรับ เที่ยวที่สอง ที่ขนปลามาลงครับ คลิปที่สองครับ 22.8 ไป ครับ 22.8 ไป ครับ
ถ้าตาว่าเขาว่า โอ้ยที่ซอยก็เฮ็ดน้ำบ่เป็นไว้เอง
โอ้จะซอยแต่มันข้าว ตั้งแต่มันเหียใส่ผมเหม็นไปแห้ง
แม่นั่นแหละวันนี้ไปซีนก็อยากได้แต่
โอ้ปล่อยเรามันขึ้นได้หมดเลย
ครับ คนที่ปล่อยอัดลงบักหลายๆมันเต็มครับ บ่อนี่แหละครับทั้งศรีบุญเลี้ยงทั้งเมืองเลย หนองบัวลำพูเสียเฮ็ดให้มันดังที่สุดแหละครับ เฮ็ดเพื่อติดต้อนรับพี่น้องนักกีฬาตกปลาโซนทั้งพี่ครับโซนทั้ง เมืองเลยครับ อุดร หนองบัวลำพู ชุมแพครับ ขอนแก่น ครับ
ใส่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 
เพิ่นมีสัญญา5 ปีครับเพิ่นมีสัญญา5 ปีครับ5 ปีนี่โอ้ ป่าอยู่นี่กับพอแห้งแล้วครับเพิ่นสิอัดลง
25
25ครับไปครับ 25
นอน เอานอนทั้งทางเลยนั่น เอานอนทั้งนอกเลยครับ
ครับ โอ้
ใส่กำลังงามเลย
มีดอทตัวหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ครับ
ใส่กำลังงามเลยว่ะ
ดอทตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองครับ
ยาเฮ็ดดิ เบิ่งป่าโต๊ะเพื่อเบิ่งป่าโต๊ะ
สองครับสองตัวแล้ว
คนปล่อยปลาใหญ่มอนปล่อยปลาน้อย ปล่อยเราได้กินเลย
ไปมื้อนี้จะกินมื้อนี้
ไม่ตันปล่อยกินได้เลย ตัวละ5,000
ตัวละ5,000เสี่ยวจะ10โตละ มาเบิ่งนี่10โต 10โต มาเบิ่งนี่ เลือดไหล ร้อยเลือดไหล เลือดไหล
21.2ไป
ปลามันเด่นกับเขียนมัน
<laughs>
ปลามันเด้ง
หมดอุปกรณ์
เร็ว
ตายยักตัวก็
หกครับหก
6 ตัวติ โอเค เอกเครื่องมันจิหมดเอาไว้6 ตัวเด้อ เอาลงให้เพิ่น
คือว่าตายหน่อยอยู่ของตัว
หน่อยครับหน่อย
เจ้ามาห้ามาหนึ่งตัว
ดูหน่อย
เดี๋ยวนี้นี่ส้มแข็งก็เฉียว
แข็งครับเพราะว่าเอาเจ็ดออกซิเจนให้มันออกตัวนั่น <laughs> เพ่งจากตั้ง
หูจักยังได้
จักจังหวะ ว่าสิเอาให้จ่อก็เก่าครับ ว่าสิเอาให้รัดก็เก่า
รัดอยู่แต่ว่าแม่งรัด เรียนมาได้
อ๋อตัวนี้ไงครับนี่ไง บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นแหละครับ
มาทาน สวัสดีครับใส่นี่ชอบมันว่า
อ่ะ
จะได้
สูเบ็ดดีขนาดครับอันนี้แย่งสิ
ได้จะไปไล่น้องบัวหน่อยไหมอีกเยอะ
26.7ครับ 26.7ไป
จะไปไล่ยุ่งบัวหน่อยเยอะอาทิตย์นึง
ครับของผมนี่20 โลขึ้น รุ่นเบ็ดล่า
เอ้ายังเรามาอยู่เป็นนึงเป็นหนาส่งด้วย
นี่สนั่นลูกเนี่ย พอเราไปกินเลย
คลิปนี้เอาก้อนซ้ำนี้ก่อนครับเอา ปล่อยน้ำออกครับสิปล่อยน้ำออกก่อนครับเหลืออีกหลายครับ